กับครูน้ำอุ่นจับมือทำอสังหาพารวยนะครับ วันนี้ก็รีโนเวทบ้านให้ดูหลังนี้เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้ผมวันนี้ผมเริ่มจากหลังบ้านนะครับ สีก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ สีหลังบ้าน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคนช่วยคุมงานอีก สองคนนะ
คนนี้ค่ะ ที่หลังค่ะ
เป็นกำลังใจ งานสีมันก็จะ จุกจิกแบบนี้นะครับ ยิ่งมีช่องลมเนี่ย นะครับ ถ้ามีช่องลมเนี่ยเราก็ต้อง ทำความสะอาด ช่องลมก่อนนะครับ เอาฝุ่นเอาอะไรออกเนี่ยตรงนี้มันจะมีฝุ่นนะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ ทาสีในร่องด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่สวย อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดทาแล้วนะ มันก็จะสวย ทารอบหนึ่งรอบสองนะครับ ก็จะสวยนี่ อันนี้ก็ทาสีรอบแรกแล้วนะครับสำหรับ หลังบ้านนะ ต่อไปนะครับ ไปดูหน้าบ้านนะครับ อันนี้ช่างก็เสริมเหล็กแล้วนะ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู นะครับ นี่ คือเหล็กอ่ะมันจะแข็งแรง มากนะครับ แต่ถ้าไม่มีเหล็กเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงสูงอาจจะหล่นลงมาได้ ตอนนี้เนี่ยเชื่อม เชื่อมเป็นเส้นเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ตรงช่องนี้นะครับก็ถูกค้ำด้วยเนื้อปูนนะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องค้ำไม้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็วิ่งเหล็กยาว ฝั่งนี้ก็ค้ำด้วยเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม ค้ำสองข้างแล้วยังไม่พอก็นี่ด้วยนะครับดึงเหล็กขึ้นไป นะ สี่เส้นยึดกับด้านบนนะ เชื่อม จากนั้นก็อุดด้วยปูนนะครับ สนิทเลย สนิทแน่นอน ช่างสีก็ทาสีไปนะครับก็มีวันนี้มีช่างเหล็กนะช่างเหล็กหนึ่งคนนะครับช่างสีช่างสีสองคนนะครับ ก็มีสีในบ้านแล้วก็สีหลังบ้านนะ คนที่สองนะ แล้วก็ส่วนงานกระเบื้องนะครับงานกระเบื้องก็เป็นสองคนนะ ปูกระเบื้องหนึ่งคนผสมปูนหนึ่งคน ก็เป็นสี่คนละอ่าคนที่ห้าก็อยู่หลังบ้านนะครับนี่ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มากันห้าคนเลย งานก็จะเร็วขึ้น ห้องนอนเล็กนะครับห้องนอนเล็กที่หนึ่งตอนนี้สีของห้องนอน ห้องนอนเล็กนะ สวยเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับให้ดู เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะอืม แล้วก็มีห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองนี่กระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สีภายใน เห็นไหมแบบมันดูแบบสะอาดตามากเลยนะครับ เลี่ยมเลยนะครับห้องนอนที่สองคือตัวพื้นนะครับแล้วก็ตัวผนังเรียบร้อยแล้วนะเหลือแต่ด้านบนนะครับ ห้องนอนที่สองเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ด้านบนแล้วก็ไฟ นะ เดี๋ยวไฟเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ห้องนอน ใหญ่ เหมือนกันนะครับ อันนี้ยังนะ เดี๋ยวเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับรอยขาวๆพวกเนี้ยนะ ก็เก็บจนมันไม่มีอ่ะนะ เนี่ย เก็บจนไม่มีร่องรอยเห็นไหม ตรงไหนเราเจอรอยแล้วก็เก็บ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 ไปเรื่อยๆรอยแตกร้าวบ้างอะไรบ้าง ก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับครับประมาณนี้ทีนี้อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง ต้นทุนที่เราจับต้องได้นะครับสำหรับคนที่จะทำอสังหาแต่ไม่มีทุนนะมันมีทุนที่ จับต้องไม่ได้นะครับที่ผมเคยแชร์ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องต้นทุน สำคัญนะครับต้นทุนเวลานะ แล้วก็ต้นทุนแรงนะครับ แล้วก็ต้นทุนความรู้นะ ก็มีสามต้นทุนที่ผมแชร์ให้กับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ทีนี้เป็นต้นทุนที่สี่นะครับต้นทุนที่สี่ ในการทำอสังหาก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับต้นทุนที่สี่นั้นคือต้นทุนปัญญา ต้นทุนปัญญานะครับเกิดจากการที่เราจัด เวลานะ หาความรู้ และใช้แรงลงมือทำนะใช้ทั้งสามต้นทุนรวมกันนะครับเวลา แรงและก็ความรู้นะครับ ลงมือทำจึงเกิดปัญญานะครับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับคือ มีความรู้นะแต่ไม่ใช้แรงไม่ลงมือทำก็ไม่มีปัญญาทำนะครับ อย่างอสังหาก็เหมือนกันต้องลงมือทำเพราะฉะนั้นคอร์สของ คุณครูน้ำอุ่นเนี่ยซึ่งผม สอนอยู่เนี่ยคือคอร์สจับมือทำนะ จับมือทำช่วยกันคิดช่วยกันจัดสรรเวลาช่วยกันบริหารว่าตรงไหนควรออกแรงตรงไหนไม่ควรออกแรงนะครับแล้วก็ความรู้ แบบไหนถึงจะเหมาะสมนะ พอจัดเสร็จแล้วก็ลงมือทำแล้วจึงเกิดปัญญานะ การที่ เราไปเรียนคอร์สต่างๆแล้วเราจะเจอว่าหลายๆคนเลยเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าขาดตรงนี้นะครับขาดตรงนี้ มันเลยไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีปัญญาทำคือมีความรู้ทุกอย่างแหละแต่ไม่มีปัญญาทำนะครับ ความรู้เป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าเกิดรู้แล้วทำไม่ได้เท่ากับไม่รู้นะครับ คอร์สของผมก็เลยจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้ เพื่อนๆเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยรู้จริงและสามารถทำได้นะไม่ได้มาเรียนวันหนึ่งแล้วก็เลิกลาก็เลยต้องใช้เวลาถึงหกเดือนนะครับอันนี้เป็นอีกต้นทุนที่ให้เพื่อนๆไปพิจารณากันในวันนี้นะครับอันนี้เป็นปัญหามากนะครับเกี่ยวกับความมีความรู้แต่ทำไม่ได้นะครับไม่งั้น คนที่ขายหนังสืออยู่ในร้านหนังสือคงคงเป็นมหามหาเศรษฐีไปแล้วนะครับเพราะว่าในร้านหนังสือมีหนังสือที่มีความรู้มากมายนะครับก็มีโอกาสได้อ่านมากมายแต่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าขาดตรงนี้ขาดปัญญาที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับผมก็เลยมีการการันตีว่าประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจับมือทำพาทำทุกขั้นตอนนะครับดูกันไปวันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วนะครับก็ตั้งแต่ซื้อให้ดูนะครับ แล้วก็รีโนเวทให้ดูทุกขั้นตอนทุกวันนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ก็ดูกันไปนะครับว่าเพื่อนๆก็ดูว่าเออต้องทำอะไรบ้างวันที่หนึ่ง สอง สามนะ แล้วก็จะได้ประโยชน์จากทุกคลิปที่ผมทำมานะครับเจอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรนะครับให้มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตครับบ๊ายบาย